สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับช่อง ViVi Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ Vivi จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่นสอง ตอนที่ เก้า และ สิบ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับฟังกัน วีวีก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกด like กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องของ วีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้ วีวีทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตตอนใหม่ค่ะ ความเดิมตอนที่แล้ว พระเอกและนางเอกก็ได้แต่งงานกันตามชื่อเรื่องไปเรียบร้อย แต่ที่น่าสงสัยก็คือผู้จัดการเจียงของนางเอกนี้สิคะ ทำไมถึงได้ไปทำแบบนั้น วีวีเชื่อว่าทุกคนเองก็สงสัย ตอนนี้เราจะได้ไปตามล่าหาความจริงกันค่ะ และแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้มี สิบหก ตอนจบ ซึ่งหมายความว่าเรามากันครึ่งทางแล้ว เรื่องราวก็จะยิ่งเข้มข้น และความลับที่ถูกซุกซ่อนไว้ ก็กำลังจะเปิดเผย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่นสองตอนที่เก้าพระเอกเดินมาคุยกับผู้จัดการเจียง เขาบอกว่าผมเตือนแล้วใช่ไหมเรื่องสัญญา ผู้จัดการเจียงตอบว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่ได้เอาให้ใครดู พระเอกจึงบอกว่า ผมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ เมื่อพระเอกเดินจากไป ผู้จัดการเจียงก็มีสีหน้าเคร่งเครียด ผู้บริหารชุดเดิมไม่เห็นด้วยกับการเสนอให้ปฏิรูปองค์กรของชูหยาน เมื่อเสร็จงาน นางเอกก็เดินมาคุยกับผู้จัดการเจงและถามว่า พรุ่งนี้ฉันมีงานอะไรไหม เมื่อผู้จัดการเจงตอบว่าไม่มี นางเอกก็เลยบอกว่า ดีเลย พรุ่งนี้ฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นมัธยมปลาย ไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว ตอนเรียนพวกเราสนิทกันมากเลยนะ ผู้จัดการเจงก็เลยบอกว่า ได้สิขอให้สนุกนะ แต่เมื่อนางเอกกลับไป ผู้จัดการเจียงก็มีสีหน้ากังวล นางเอกกลับมาที่ห้อง ทิ้งตัวลงบนโซฟาด้วยความเมื่อยล้า แต่ก็มีมือลึกลับมาจากด้านหลังโซฟา เป็นพระเอกนั่นเองที่มาบีบไหล่และนวดให้เธอ พระเอกพูดซ้ำอีกว่า มูมูของผมสุดยอดไปเลย นางเอกบอกว่าเจินเป่าฮุยอยากมาสร้างความร้าวฉานให้เรา ไม่มีทางซะหรอก นางเอกบ่นต่อว่าหิว พระเอกจึงไปต้มมาม่าให้กิน นางเอกเลยบอกเขาว่า พรุ่งนี้ฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่น พระเอกถามว่าผมไปด้วยได้ไหม อยากแสดงให้ใครๆเห็นว่าคุณเป็นของผมจะแย่อยู่แล้ว ตอนเรียนคุณคงป๊อปมากใช่ไหม นางเอกตอบด้วยความภูมิใจว่า ใช่สิ ฉันเป็นดาวเด่นเลยล่ะ เธอถามพระเอกต่อว่า หึงหรอ พระเอกก็เลยบอกว่าเปล่า ผมไม่ได้หึง ชูหยานมานัดบอร์ดเพราะขี้เกียจฟังพ่อบ่น ซึ่งจากเอกสารรายชื่อ เขาเลือกคนที่เข้าท่าน้อยที่สุด เธอเป็นลูกสาวผู้กำกับ ชื่อว่าคุณหวาง ทั้งสองคนคุยกันไม่ถูกคอเท่าไหร่ ยิ่งเมื่อคุณหวางถามชูหยานเรื่องราศี ปรากฏว่าไม่เข้ากันเลยสักนิด ผู้หญิงคนหนึ่งในร้านที่นั่งฟังอยู่ถึงกับหัวเราะเสียงดัง จนทั้งสองคนต้องหันไปมอง แต่ชูหยานก็โม้ไปว่าผมชอบผู้หญิงที่ให้ชีวิตครอบครัวมาก่อน ซึ่งหญิงสาวที่หัวเราะเมื่อครู่ ก็อยากรู้อยากเห็นถึงขนาดค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ถอยหลังเข้าไปใกล้ๆ จนกระทั่งเก้าอี้ของเธอไปชนกับเก้าอี้คุณหวาง คุณหวางจึงลุกขึ้นกอดอกและบอกเธอว่าไม่รู้หรือไง ว่าแอบฟังคนอื่นคุยกันมันเสียมารยาท เธอบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆเก้าอี้มันก็ไปทางนั้น ชูหยานเดินไปหาหญิงสาวคนนั้นลาเรียกเธอว่าที่รัก เขาบอกคุณหวังว่าที่จริง เธอเป็นแฟนผม แต่พ่อไม่อยากให้เราคบกันเลยให้ผมมานัดบอด เธอแอบตามเรามา พร้อมจับมือทั้งสองข้างของหญิงสาวคนนั้น skill ของนักแสดงเก่าถูกหยิบยกมาใช้ ชูหยานยิ้มลาพูดว่าที่รัก ผมไม่นอกใจคุณแน่ ไม่ต้องห่วงนะ คุณหวังว่าชูหยานว่าเล่นละครน้ำเน่าจนเป็นนิสัยไปแล้วหรอ จะปฏิเสธฉันก็บอกมาตรงๆเถอะค่ะ วันหลังไม่อยากนัดบอร์ดก็บอกพ่อคุณไปตรงๆ อย่ามาทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา เมื่อคุณหวางเดินจากไป ชูหยานจึงปล่อยมือหญิงสาวคนนั้น แต่เธอไม่ยอมปล่อย เธอถอดถุงมือออก ลาขอร้องให้ชูหยานจับมือเธออีกครั้ง ชูหยานทำตามที่เธอขอ เธอยิ้มและหัวเราะอย่างดีใจ และบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ฉันชื่อเสี่ยวโหย คุณชื่ออะไร ชูหยานจึงบอกว่าแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรมากกว่านั้น ผมเหรอ ผมลืมชื่อตัวเองไปแล้ว แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปบอกว่าผมยุ่ง เสี่ยวโหยบ่นกับผู้ติดตามของเธอว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เขาน่าสนใจเนอะ ซึ่งผู้ติดตามคิดว่าเขาน่าจะเป็นดาราเพราะหน้าคุ้นมาก เมื่อค้นข้อมูลดูก็พบว่าเป็นดาราดังชื่อชูหยาน ทำเอาเซียวโยถึงกับเพ้อเลยทีเดียว ในงานเลี้ยงรุ่น นางเอกคุยกับเพื่อนๆอย่างออกรสชาติ เมื่อโดนเพื่อนถามว่าทำไมไม่พาคู่หมั้นมาด้วย นางเอกก็เลยบอกว่าซุยเผยบอกว่าห้ามพาครอบครัวมานี่นา ฉันเลยไม่ได้ชวนมาด้วย ทุกคนคุยกันเรื่องสมัยเรียน มีเพื่อนคนนึงบอกกับนางเอกว่า ยังจำตอนที่เธอปกป้องเพื่อนห้องอื่นได้อยู่เลย เธอกล้าหาญมาก นางเอกนั่งนึก แต่เธอบอกว่าฉันจำไม่เห็นได้เลย เพื่อนอีกคนจึงบอกว่าใช่เหยาเหลียงหรือเปล่า ที่โดนเพื่อนรังแกตลอดแต่ไม่กล้าบอกครู ซุยเผิงเลยบอกว่า ที่จริงเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ฉันเพิ่งไปเยี่ยมเหยาเหลียงที่โรงพยาบาล แม่ของเขาบอกว่าเหยาเหลียงโดนคนเมาแล้วขับชนเมื่อสองปีก่อน อาการยังโคม่าอยู่เลย ไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาได้ไหม นางเอกจึงบอกว่าไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาเลย ฉันจำได้ว่าถึงเขาจะขี้อายไม่ค่อยพูด แต่ก็เป็นคนดี ซุยเผิงก็เลยบอกว่า เธอเคยช่วยเขาไว้ เขาต้องซาบซึ้งมากแน่ๆ นางเอกบอกว่า ฉันเองก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก ทุกคนดื่มฉลองกันต่อ แต่นางเอกกลับนิ่งไป และนึกถึงเรื่องเมื่อสองปีก่อน เธอกำลังรอออดิชั่นบท ระหว่างนั้นมีข้อความจากเหยาเหลียงส่งมา เขาบอกว่าเรื่องสมัยเรียนที่เธอเคยช่วยฉัน ตอนนี้มันชัดเจนในความทรงจำของฉันเหลือเกิน เหมือนเป็นสัญญาณให้ฉันบอกเรื่องที่ไม่เคยพูด ฉันชอบเธอนะ เธอจะยอมให้ฉันเป็นแฟนเธอได้ไหม นางเอกปฏิเสธไป บอกว่าขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ฉันกำลังจดจ่อกับเรื่องงาน เหยาเหลียงตอบมาว่า ไม่เป็นไร แต่เรานัดเจอกันได้ไหม ฉันไม่ได้เจอเธอนานแล้ว นางเอกก็เลยตอบว่า ขอโทษนะ ฉันไปไม่ได้ คืนนี้มีงานที่บาร์ เหยาเหลียงก็เลยถามว่าไปหาได้ไหม พร้อมกับที่ทีมงานเรียกให้ไปออดิชั่นพอดี นางเอกจึงไม่ได้ตอบอะไรหลังจากนั้น นางเอกนั่งเล่นชิงช้าหลังจบงานกับพระเอกที่สนามเด็กเล่น เธอเมานิดๆ โดยพระเอกก็นั่งข้างๆคอยป้อนขนมให้ นางเอกคุยอวดว่า สมัยเรียน ฉันเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะ เธอเล่าต่อว่า ตอนจะจบม.ปลาย ครูให้ออกไปพูดว่าในอนาคตอยากเป็นอะไร ฉันบอกไปว่าอยากเป็นนักแสดง พวกเพื่อนยังนึกว่าฉันพูดเล่นด้วยซ้ำ ซึ่งพระเอกก็ภูมิใจในตัวนางเอกมาก ที่พยายามทำตามความฝันจนสำเร็จ และนางเอกก็บอกอีกว่า เราคุยกันเรื่องเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง แต่แล้วเธอก็หยุดเล่า นางเอกคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระเอก ตอนนี้เขาก็ภาระเยอะอยู่แล้ว เธอไม่อยากเอาเรื่องนี้ไปกวนใจ แม้พระเอกจะบอกว่าเล่ามาเถอะ ผมไม่ถือ แต่นางเอกก็ตัดบทแล้วบอกว่า ฉันมีความสุขจังที่มีคุณอยู่ข้างๆ พระเอกเลยบอกเธอว่า ผมจะทำให้คุณมีความสุขต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วเขาก็โผล่เข้าไปจูบนางเอก ทั้งสองกอดจูบกัน แต่ก็ถูกกวนด้วยโทรศัพท์จากวอลลี่ บอกว่าคุณย่าเป็นลมเข้าโรงพยาบาล พระเอกร้องไห้ นางเอกก็คอยปลอบอยู่ข้างๆ คุณหมอมาบอกว่าไม่มีอันตรายอะไรร้ายแรง แต่อาจจะต้องพักสักสองสามวัน วันต่อมาพระเอกก็มาหาคุณย่า พอคุณย่าฟื้น พระเอกก็รีบเข้าไปหา เป็นห่วงคุณย่าหนักมาก จนคุณย่าบอกว่า ย่าความดันสูงไปหน่อยก็เลยเป็นลมไปเฉยๆเอง คุณย่าบอกว่า ย่าจะอยู่จนเธอแต่งงานมีลูกเลย ย่าจะรออุ้มหลาน พระเอกก็เลยบอกว่า ผมมีอะไรจะบอก ย่าอย่าด่าผมนะ วันนั้นที่พานางเอกไปที่บ้าน เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ผมแต่งงานแล้วนะ คุณย่ายิ้มอย่างดีใจและบอกว่า ดีมากเลย หลานทำดีมาก ชูหยานโทรหาพระเอก คุณย่าเลยขอคุยด้วย เมื่อพระเอกคุยต่อเขาก็บอกว่าฉันมีธุระกับนาย ชูหยาน พระเอกนัดชูหยานคุยเรื่องธุรกิจ เขาบอกว่าแน่ละว่าพวกผู้ถือหุ้นไม่ยอมรับ เพราะแผนของนายมันไม่เข้ากับธุรกิจ พระเอกเลยแนะนำชูหยานว่า ลองกลับไปหาอะไรที่นายทำได้ดีสิ มูมูบอกฉันว่าอยากไปเที่ยวถ่ายรูปแต่งงานที่ต่างประเทศ พอจะคิดอะไรออกไหม ชูหยานนึกออกทันที พระเอกจึงบอกว่าเห็นไหม นายเหมาะกับการทำธุรกิจ พระเอกแนะนำต่อว่า นายต้องคิดอะไรปังๆ แบบที่คนอื่นทำตามไม่ได้ ชูหยานก็เลยบอกว่าใช่ ฉันมี connection เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้น พระเอกก็เลยบอกว่า นายจะกังวลเรื่องนั้นทำไม ฉันลงทุนด้วยได้อยู่แล้ว พระเอกโทรหานางเอก บอกเธอว่าคืนนี้ผมมีนัดกับคู่ค้าคนสำคัญ ผมอยากได้คู่คิด ช่วยไปเป็นเพื่อนได้ไหม แต่เมื่อนางเอกมาถึงสถานที่ กลับไม่มีใคร มีเพียงผีตันที่แต่งตัวหล่อเหลาและแท่นวางรูปสี่อัน นางเอกเดินดูรูปของเธอกับพระเอก ที่ถูกตัดต่อได้อย่างไม่เอาไหน นางเอกจึงเรียกพระเอกออกมา เขาบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่ในอดีตของคุณ แต่ผมก็อยากอยู่ในอนาคตคุณนะ พระเอกพูดกับเธอว่ายังไม่ได้มีโอกาสขอคุณแต่งงานเลย ผมจะทำให้มันถูกต้อง จากนั้นพระเอกก็ดีดนิ้ว แล้วชุดแต่งงานก็ค่อยๆเลื่อนลงมา เขาบอกกับนางเอกว่า ผมออกแบบชุดนี้เองเลยนะ พระเอกก้มลงไปหยิบแหวนในกล่องที่วางอยู่ข้างชุด เขาคุกเข่าลงและบอกนางเอกว่า มูมู แต่งงานกับผมนะ ซึ่งนางเอกก็ยื่นมือให้พระเอกสวมแหวนอย่างไม่ลังเล พระเอกหยิบแหวนมาสวมให้ตัวเองด้วย เขายิ้มดีใจและเข้าไปกอดนางเอกแน่น และพูดว่า ผมอยากจัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุดเลย ผู้จัดการเจียงเลื่อนดูเว่ยป๋อ เธอเห็นภาพที่พระเอกโพสต์เป็นรูปผีตันนอนยิ้มแฉ่งแต่งตัวหล่อก็ไม่สบายใจ และนางเอกก็โทรหาพอดี บอกว่าฉันมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกพี่ ฉันกับพระเอกแต่งงานกันแล้ว ก่อนหน้านี้ด้วยอะไรหลายอย่าง เราต้องปิดเป็นความลับ แต่ตอนนี้ฉันอยากหาโอกาสบอกแฟนๆของเรา ผู้จัดการเจียงไม่พอใจมาก เธอบอกว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมเพิ่งมาบอก มันต้องหารือกันก่อนสิ เบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่าเหวินลี่เดินมาถามพระเอกว่าดึกขนาดนี้ยังไม่กลับบ้านหรอ พระเอกกำลังนั่งวุ่นวายกับคอมพิวเตอร์ เหวินลี่จึงถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม พระเอกบอกว่าไม่มี งานนี้มีแต่ฉันคนเดียวที่ทำได้ และเขาก็ยิ้มอย่างพอใจกับผลงานการตัดต่อของตัวเอง จบตอนที่เก้า Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอส ซีซั่นสอง ตอนที่สิบ นางเอกลองชุดเพื่อใส่ไปงาน แต่อยู่ดีๆพระเอกก็โผล่เข้ามา แล้วบอกให้นางเอกลองชุดให้ดู แต่ไม่ว่าจะลองกี่ชุด พระเอกก็ส่ายหัวทั้งนั้น แม้ว่าชุดจะสวยแค่ไหน ผู้จัดการเจียงกุมขมับ นางเอกเองก็เริ่มจะรำคาญ เธอก็เลยบอกว่า ตกลงคุณชอบชุดไหนกันแน่ ฉันใส่ชุดไหนคุณก็ส่ายหัวทั้งนั้น ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันจะใส่ชุดนี้แหละ ซึ่งชุดที่ว่าเป็นเดรสสีขาวดำปาดไหล่ พระเอกเดินเข้าไปหาและถามว่า แน่ใจหรอว่าจะใส่ชุดนี้ เมื่อนางเอกบอกว่าใช่ พระเอกก็กัดไปที่คอของนางเอกเต็มแรง และชุดที่ปิดรอยกัดได้ก็มีแต่ชุดสีดำ แขนยาวถึงข้อมือ กระโปรงยาวถึงปลายเท้า นางเอกทำหน้าเซ็งและบอกว่า คุณมีเจตนาแอบแฝงในการเลือกชุดนี้ชัดๆ พระเอกก็เลยพูดว่าแต่ชุดสีดำจะทำให้คุณดูเด่นบนพรมแดงนะ กระโปรงก็รับกับสัดส่วน และพระเอกก็สวมสร้อยเพชรที่คอของนางเอก เขาบอกว่าผมมีจริงๆนั่นแหละ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราแต่งงานกันแล้ว คุณหนีไปไหนไม่ได้แน่ ผู้จัดการเจียงทำตัวไม่ถูก เธอจึงเดินออกจากห้องลองชุดไปเลย ชูหยานมาถ่ายรูปที่เมืองโบราณ เสี่ยวโหยวแอบมองเขาอยู่ เมื่อเธอเห็นว่าชูหยานหันมา จึงรีบวิ่งหนีจนไปชนกับผู้ชายคนหนึ่ง ชูหยานรีบวิ่งตามมาแล้วช่วยเสี่ยวโหยวที่ล้ม เขาถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ มาเที่ยวหรอ เสี่ยวโหยวตอบว่าใช่ คุณจำฉันได้ด้วยหรอ ชูหยานบอกว่า แน่สิ เราเจอกันในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเท่าไหร่ เสี่ยวโหยวบอกว่า ขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันขอเลี้ยงข้าวได้ไหม แต่ชูหยานบอกว่าไม่เป็นไร เสี่ยวโหยวจึงได้แต่แอบเดินตามชูหยานตอยตอยนางเอกควงแขนพระเอกไปงานเดินพรมแดง นักข่าวต่างถ่ายรูปทั้งสองคนและถามพระเอกว่า ที่มาออกงานเพื่อจะบอกใบ้เกี่ยวกับโครงการใหม่ของเครือหลิงฉือหรือเปล่า พระเอกบอกว่าเปล่าหรอก ผมแค่มาเดทกับมูมู จากนั้นก็มีนักข่าวถามเรื่องการแต่งงาน พระเอกกำลังจะตอบ แต่นางเอกก็ขัดว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า แต่แล้วก็มีคำถามจากนักข่าวที่ทำให้ทั้งงานตะลึง เมื่อเธอถามพระเอกว่า ประธานหลิง คุณจะอธิบายยังไง เรื่องที่เครือหลิงฉือปกป้องฆาตกร คุณจ้างพารับบาป เหยื่อชื่อว่าเหยาเหลียง เป็นเพื่อนสมัยเรียนของนางเอก ผู้จัดการเจียงยิ้มอย่างสะใจเมื่อได้ฟังคำถามนั้น และพระเอกกับนางเอกยืนอึ้งทำตัวไม่ถูก พระเอกตอบว่า พวกคุณช่วยหยุดซักไซ้เกี่ยวกับข่าวลือที่ไม่มีมูลด้วย ไม่งั้นทางบริษัทอาจจะดำเนินการฟ้องตามกฎหมาย แล้วเขาก็ลากนางเอกเข้าไปในงาน ส่วนผู้จัดการเจียงก็เดินมาห้ามนักข่าวและบอกว่า หมดเวลาตอบคำถามแล้วค่ะ พระเอกบอกนางเอกว่า อย่าไปเชื่อข่าวลือพวกนั้นนะ นางเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระเอกตอบเธอว่า ผมเองก็ไม่แน่ใจ คงมีคนคิดจะทำลายชื่อเสียงของบริษัท เหวินลี่วิ่งเข้ามาอย่างร้อนรน พระเอกบอกว่าให้ปิดข่าวด้วย แต่เหวินลี่พูดว่าไม่ทันแล้ว ตอนนี้ข่าวแพร่เต็มอินเทอร์เน็ต หัวข้อข่าวเขียนว่า เซียหลิน นักขุดทองนอกใจคนรักเก่าเหยาเหลียงมาคบเศรษฐี นางเอกบอกว่าฉันไม่เคยคบกับเขา เป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นกัน ฉันเพิ่งรู้เรื่องที่เขาถูกรถชน ตอนงานเลี้ยงรุ่นที่ผ่านมานี่เอง พระเอกก็เลยบอกว่าต้องมีคนจงใจโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน พวกเขาหมายหัวเรา และบอกว่าไม่ต้องห่วง ผมจะปกป้องคุณเอง นางเอกจึงชวนพระเอกไปเยี่ยมเหยาเหลียง เผื่อว่าจะได้รู้อะไรมากขึ้น เมื่อเจอแม่ของเหยาเหลียง พอรู้ว่านางเอกเป็นใคร เธอก็ด่าว่านางสัมสอนที่ทิ้งลูกชายฉันไปคบเศรษฐีนี่เอง นางเอกบอกว่าเปล่านะคะ หนูกับเหยาเหลียงไม่เคยคบกัน แม่เหยาเหลียงบอกว่าแง่ละ เธอคงไม่ยอมรับหรอก ลูกชายฉันก็แค่ผู้ชายตัวเปล่า ถ้าเทียบกับเศรษฐีฆาตกรของเธอ ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ ออกไปซะ และเธอก็ผลักนางเอกออกไป พระเอกห้ามและบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ช่วยแก้ปัญหา เราเสียใจที่ลูกชายป้าต้องเจอเรื่องแบบนี้ แต่เธอกลับชี้หน้าด่าว่าพระเอกเป็นฆาตกร และส่งเสียงดังร้องโวยวายจนคนออกมาดูทั้งโรงพยาบาล นักข่าวมารอทำข่าวอยู่ด้านหน้า และสัมภาษณ์แต่เรื่องเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นคุณมาพอรู้สึกผิดใช่ไหม จ่ายเงินค่าปิดปากครอบครัวเหยาไปเท่าไหร่ และหาว่านางเอกทิ้งความดีมาแต่งงานกับคนรวย ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น พวกคุณอาจมีความผิดฐานแพร่ข้อมูลเท็จ แล้วก็ลากนางเอกออกไป ผู้จัดการเจงนั่งคุยอยู่กับฟูเหวยหนิง เขาถามว่าเป็นยังไงครับ การล้างแค้นมันหอมหวานหรือเปล่าผู้จัดการเจงที่ดูคลิปผ่านมือถือตอบว่านี่มันก็แค่เริ่มต้น เขาต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่ก่อไว้ ฟูเหวยหนิงก็เลยบอกว่าแต่คุณต้องระวังไว้หน่อยนะ พระเอกไม่ใช่คนที่จะจัดการได้ง่ายๆ ผู้จัดการเจงตอบอย่างมั่นใจว่าฉันรู้ค่ะว่ากำลังทำอะไรอยู่และคลิปที่เธอนั่งดูก็คือคลิปที่พระเอกและนางเอกโดนรุมสัมภาษณ์ที่โรงพยาบาลนั่นเอง นางเอกถามพระเอกว่าคุณไม่ได้ทำใช่ไหม พระเอกตอบว่าผมสัญญากับคุณยังได้ ผมไม่เคยขับรถชนใครหรือทำเรื่องผิดกฎหมาย นางเอกบอกว่านั่นสิ คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ ฉันรู้จักคุณดี คุณไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ แล้วคุณจะทำยังไงต่อ ตอนนี้เรื่องมันแพร่ไปทั่วแล้ว พระเอกนิ่งไปแล้วบอกว่าผมให้เวลลี่จัดการแล้วล่ะ เราคงได้รู้อะไรเพิ่ม นางเอกจึงขอตัวไปที่บริษัทของเธอก่อน และกอดพระเอกแน่น ปลอบเขาว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเอง ชู่หยานโทรหาพระเอกด้วยความเป็นห่วงเพื่อนและบอกเขาว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะเซียวโยมาหาชูหยานที่ออฟฟิศพร้อมกับดอกไม้ช่อโต ชูหยานจามแล้ววิ่งหนีจนทั่ว เขาชนโต๊ะจนกาแฟหก ส่วนเซียวโยก็วิ่งตามไปทางออฟฟิศ พนักงานเห็นกันหมด ชูหยานบอกให้วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ เซียวโยบอกว่าฉันไม่มีอาวุธนะ ชูหยานก็เลยบอกว่า ดอกไม้นั่นไง อาวุธ ชูหยานให้พนักงานมาเอาดอกไม้ไป ซึ่งเธอก็ไม่ยอมและยื้อแย่งกันอยู่พักหนึ่ง ชูหยานเข้ามาพ่นยาในห้องทำงาน เซียวโยก็เลยบอกว่าขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นหอบหืด แค่อยากจะมาขอบคุณเรื่องคราวก่อนเฉยๆ เซียวโยเสนอตัวจะเช็ดคราบกาแฟที่หก ชูหยานอยากจะตามแม่บ้าน เพราะเซียวโยดูจะไม่ได้เรื่อง แต่เธอก็บอกว่าฉันจะรับผิดชอบเอง ในขณะนั้นชูหยานก็ทำงานไปด้วย เซียวโยจึงเสนอไอเดียว่า ในฐานะที่ถ้าฉันเป็นลูกค้าแล้วจ่ายเงินฉันคิดว่าฉันอยากเลือกได้ว่าจะไปไหนบ้าง ไม่ใช่ตามแผนการเดินทางที่คุณพูด ทั้งสองเถียงกัน แต่นั้นก็ทำให้ชูหยานได้ไอเดียใหม่ๆ และมองภาพเซียวโยที่ตั้งใจขัดโต๊ะให้เขา ด้วยความรู้สึกบางอย่างนางเอกมาคุยกับผู้จัดการเจียง เธอถามนางเอกเรื่องเหยาเหลียง นางเอกก็เลยนึกถึงเรื่องข้อความของเหยาเหลียง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่เล่าเรื่องนั้นและบอกไปว่า ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย ผู้จัดการเจียงก็เลยบอกว่าให้อยู่ห่างจากพระเอกไว้ นางเอกบอกว่าฉันเข้าใจว่าพี่อยากรักษาผลประโยชน์ให้ฉัน แต่ฉันเชื่อพระเอกและไม่อยากให้ข่าวอะไรมากำหนดความสัมพันธ์ของเรา ฉันควรจะอยู่ข้างเขาจนกว่าความจริงจะเปิดเผย เชื่อในวิจารณญาณของฉันด้วยนะคะ ผู้จัดการเจียงบอกว่า ถ้าเธอไม่ฟัง ฉันคงทำอะไรไม่ได้ แต่เรื่องนี้อาจจะกระทบกับงานของเธอนะ ผู้จัดการเจียงเอามือทุบโต๊ะเมื่อนางเอกออกไปจากห้องนางเอกมาที่งานซึ่งมีนักข่าวมารออยู่เต็มไปหมด และรัวคำถามที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับเหยาเหลียงและเรื่องพระเอกจนเธอทนไม่ไหว และหันไปตอบนักข่าวเหล่านั้นว่า ความจริงก็คือ ฉันกับเหยาเหลียงเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้น ไม่เคยคบกัน ส่วนพระเอกก็ไม่เคยขับรถชนใคร เขาไม่ได้จ้างแพ้รับบาป มีคนไม่พอใจนางเอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเข้ามาด่าว่าเธอตอแหล เขาเข้ามาจะปาบางอย่างใส่นางเอก แต่พระเอกก็เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ เขากอดนางเอกไว้ และรับสิ่งนั้นแทน โชคดีที่มันเป็นเพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นผู้จัดการเจียงนั่งสยายยิ้มและอ่านข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมีความสุข เธอพิมพ์ข้อความหาใครบางคน ว่าให้ประณามนางเอกและพระเอกต่อไป ใช้เรื่องเลวๆที่ฉันเคยบอกเล่นงานนางเอก ครั้งนี้ทำให้สำเร็จละ เรื่องราวเล่าย้อนไปถึงกล้องตัวจิ๋วปริศนาในงานเลี้ยงตอนแรก ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ผู้จัดการเจียงจ้างชายคนหนึ่งไปแสนหยวนเพื่องานนี้ และคนที่เอารูปพวกนั้นไปปล่อย ก็คือผู้จัดการเจียงนั่นเอง เธอบ่นกับตัวเองว่า คราวก่อนแกรอดไปได้ แต่คราวนี้ใครจะมาช่วยแกได้อีกล่ะ เฟยเฟยนั่งคอมเมนต์แก้ข่าวแทนนางเอกอยู่กับเวลลี่ และเธอก็บังเอิญไปเจอกลุ่มแอนตี้แฟนของนางเอก เธอจึงวางแผนไปร่วมวงกับพวกเขาด้วย เวลลี่มาจ้างพระเอกเรื่องกลุ่มแอนตี้แฟนของนางเอก ส่วนพระเอกก็บอกให้เวลลี่สืบเรื่องเครื่องดักฟังที่เคสเพิ่ม ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น และให้เวลลี่พุ่งเป้าไปที่คนรอบตัวนางเอก เวลลี่จ้างเพิ่มเติมอีกว่า ผมมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุของเหยาเหลียง คนที่เป็นแพ้แทนคนขับรถ มีพี่ชายติดการพนัน มันอาจเกี่ยวข้องกันกับเงินก้อนโตไร้ที่มาที่เราเจอ พระเอกจึงสั่งให้จับตาดูเขาเอาไว้ ชูหยานนั่งประชุมกับบรรดาพนักงานเพื่อคิดสโลแกนของบริษัทให้ติดตลาด และนำเสนอให้คณะกรรมการพึงพอใจ คำพูดของเซียวโหยในวันนั้นทำให้เขาคิดสโลแกนเด็ดๆได้ ถ่ายทุกที่ในที่ที่คุณต้องการ เฟยเฟยและเหวินลี่มาที่พวกคลับแอนตี้แฟนของนางเอกเพื่อเก็บข้อมูล แต่เมื่อฟังพวกนั้นด่านางเอกและพระเอกมากเข้า เฟยเฟยก็เผยตัวทนไม่ได้ แก้ตัวให้นางเอก และสั่งสอนพวกแอนตี้ พวกนั้นถามว่าคุณเป็นใครกันแน่ เหวินลี่บอกว่าเธอเป็นแฟนผม ส่วนเฟยเฟยก็บอกว่าเขาเป็นแฟนฉันไง นางเอกย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านพระเอก คุณแม่บ้านพาเธอมาที่ห้อง เมื่อนางเอกเก็บของส่วนตัวของตัวเอง เธอก็บังเอิญเจอกับกล่องที่มีข้อมูลส่วนตัว และหน้ากากไซโรที่พระเอกใส่ในคืนนั้น มันทำให้นางเอกจำได้ทันที ว่าคนคนนั้นคือพระเอก นอกจากนั้นยังมีกำหนดการงานต่างๆของนางเอก ตารางงาน และทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ พระเอกกลับมาแล้ว แต่เขาเจอกับนางเอกที่ถือหน้ากากนั้นไว้ในมือ และถามเขาว่า วันนั้นคุณอยู่ที่บาร์ ฉันจำหน้ากากนี้ได้ พระเอกพยักหน้าและบอกว่า ใช่ นั่นผมเอง นางเอกถือเอกสารในมือและบอกว่า ข้อมูลพวกนี้มันไปอยู่กับคุณได้ยังไง คุณรู้จักฉันมานานแล้วหรอ พระเอกนิ่งไปแล้วเขาก็ตอบนางเอกว่า ผมรู้จักคุณ ผมเคยเจอคุณเมื่อนานมาแล้ว วันนี้คือวันที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าที่ผมได้รู้จักคุณ ทั้งสองคนนั่งคุยกัน พระเอกเล่าว่า วันเกิดผมเมื่อสองปีก่อน ผมไม่เคยฉลองวันเกิด แต่จู่ๆวันนั้นก็รู้สึกอยากซื้อเค้กให้ตัวเองขึ้นมา ตอนนั้นแหละที่ผมเจอคุณเป็นครั้งแรก เรื่องราวเล่าย้อนกลับไปในวันนั้น พระเอกจะใช้บัตรเครดิตจ่าย แต่ว่าเครื่องของทางร้านเสียพอดี พระเอกก็เลยบอกว่า ถ้างั้นไม่เป็นไร นางเอกที่อยู่ด้านหลังจึงเสนอตัวและบอกว่าใช้บัตรสมาชิกของฉันก็ได้ วันนี้วันเกิดฉันเหมือนกัน มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้ นางเอกเลยบอกพนักงานว่าเอาเค้กสองก้อนเลยค่ะ แม้ว่าพระเอกจะปฏิเสธ แต่นางเอกบอกว่าฉันกินไม่หมดอยู่แล้ว คุณแบ่งไปนะ นางเอกพูดว่างั้นคุณก็รู้จักฉันในวันที่ชีวิตพลิกผันนะสิ ในอดีต เฟยเฟยโทรหาให้นางเอกไปออดิชั่นในตอนนั้น เธอจึงบอกพระเอกว่าสุขสันต์วันเกิด ลารีบวิ่งออกจากร้านไปเลย พระเอกไม่ทันแม้แต่จะพูดกับนางเอกว่าขอบคุณ พระเอกบอกว่าเรื่องนั้นทำให้ผมอบอุ่นหัวใจมาก และตกหลุมรักคุณครึ่งปีต่อมา เราเจอกันที่บาร์ มันยิ่งทำให้ผมคิดว่านี่คงเป็นพรหมลิขิต ตอนนั้นพ่อผมป่วยหนัก เป็นครั้งแรกที่ผมไปบาร์ ตอนนั้นเขาจัดปาร์ตี้หน้ากากกันอยู่ พนักงานจึงเอาหน้ากากมาให้พระเอกที่กำลังดื่มเมื่อพระเอกเข้าไปในงานก็เจอกับนางเอกที่กำลังตามหาเฟยเฟย และเธอก็สะดุดล้ม พระเอกจึงเข้าไปประคองนางเอกเอาไว้ หารองเท้าของนางเอกที่หลุดไป คุกเข่าลงและสวมมันให้นางเอก จากนั้นเขาก็ขยับเนคไท ซึ่งกลายเป็นภาพติดตาในหัวของนางเอกมาโดยตลอด ทางบาร์นับถอยหลังเพื่อเปิดหน้ากาก กระดาษหลากสีโปรยลงมาจากข้างบน ทว่าพระเอกกลับเดินจากไป เพราะว่าเขากลัว และไม่รู้จะสู้หน้านางเอกยังไงดี ต่อมาเมื่อคุณดังขึ้น ผมก็เริ่มเห็นคุณ เมื่อไหร่ที่ผมเหนื่อย แค่เห็นคุณ ผมก็รู้สึกมีพลัง ผมได้เฝ้ามองคุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นเรื่อยๆ งานเลี้ยงนั่น ผมก็ไม่อยากไป แต่ตัดสินใจไปเพราะผมเห็นว่าคุณไป ผมไปเพราะผมอยากเจอคุณผมไม่ได้คิดว่านั่นจะนำไปสู่เรื่องอื้อฉาว ที่งานนั้นผมเฝ้ามองดูคุณ เห็นคุณโดนรังแกเลยเข้าไปช่วย แต่ผมกลับทำตัวเองขายหน้าแทน นางเอกจึงบอกว่า คุณรู้ว่าพอมีเรื่องอื้อฉาว ฉันจะไปหาคุณ คุณเลยประกาศมั่น พระเอกยอมรับว่าใช่ แต่ที่ผมทำไป เป็นเพราะผมรักคุณนะนางเอกเริ่มร้องไห้ เธอบอกว่าความรักของคุณ แม้ว่าจะทำร้ายคนบริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรหรอ พระเอกสับสนและตอบเธอว่า นี่คุณคิดว่าผมเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุของเหยาเหลียงหรอ นางเอกจึงบอกว่า ทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะ ว่าวันนั้นคุณก็อยู่ที่นั่น พระเอกบอกว่ามันกระทันหันนะ อยู่ๆก็มีคนโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน ผมแค่อยากรอให้เหตุการณ์มันคลี่คลาย เราค่อยบอกคุณ นางเอกบอกว่า คุณปิดบังหลายอย่างจากฉัน ทั้งๆที่ฉันแก้ตัวให้คุณไม่รู้กี่ครั้ง ฉันไม่รู้ว่าจะเชื่อใจคุณอีกได้ไหม พระเอกบอกว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ มูมู คุณคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นหรอ ในหัวของนางเอกเต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ว่า พระเอกอาจจะเป็นคนขับรถชนเหยาเหลียงจริงๆ และจ้างพารับบาป นางเอกพูดกับเขาว่า ในหัวฉันมีเรื่องมากมายเหลือเกิน ฉันรับมันไม่ไหวแล้ว นางเอกร้องไห้แล้ววิ่งออกจากบ้านพระเอกไป ทิ้งให้เขาได้แต่นั่งเคว้งอยู่คนเดียว เบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่า ตอนที่นางเอกไปลองชุด พนักงานมาบอกพระเอกว่า ชุดที่คุณบอกว่าไม่เข้ากับนางเอก เราส่งกลับไปให้ที่บริษัทผู้ผลิตแล้วนะคะ พระเอกก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่เข้ากับเธอ ผมแค่อยากให้เธอลองทุกชุดให้ผมดู ผมจะซื้อทุกชุดเลย ตัวนี้ด้วยนะ จบตอนที่สิบ